了解จิมมี่和โอม好不好？
好。
OK。
เอา
<laughs>
เอา
ถ้าถ่ายรูปมันเร็วไปเรามาอันนี้ก่อนก็ได้มาคุยทำความรู้จักนะคะ ice breaking นิดนึงรู้กันทั้งสองท่านนะคะโอเค
ครับผม
โอเคปกติเนี่ยจริงๆขอถามหน่อยเวลาไปงานด้วยกันหรือว่าไปทำงานเนี่ยช่วยกันเนี่ยมี supporter หรือทำอะไรให้อีกคนหนึ่งคิดถึงเราไหมเหมือนเหมือนกับรู้สึกว่าเอ้ยเราไปทำงานแล้วมีการติดต่อหากันบ่อยกันไหมคะหรืออะไรคะอืมเหมือนเหมือนมีกำลังใจให้ support ทั้งอีกคนไหมคะ
อ่าคือคือเอาจริงๆเราไปทำงานด้วยกันอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นวันไหนที่แบบอาจจะมีงานเดี่ยวแบบคนคนคนหนึ่งได้ไปทำงานคนเดียวอีกคนหนึ่งไม่ได้ไปอะไรเงี้ยก็ก็ก็อาจจะมีการให้กำลังใจเป็นปกติอยู่แล้วครับใช่แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ก็จะทำงานด้วยกันมากกว่านะครับก็ก็อยู่ด้วยกันอยู่แล้วนะครับผมก็จะคอยอยู่ข้างๆกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับใช่
อ่า
งานเดี่ยวงานเดี่ยวจริงๆที่แบบแยกกันไปจริงๆมีน้อยมากเลยครับแบบ
น้อยครับน้อยปกติไปเป็นไปด้วยกันครับครับ
他说：“我说，当你们去工作的时候，有没有想念对方呢？如果想念对方的时候呢，有没有鼓励的句子呢？”他说：“我们很少分开，我们就一起工作，一起工作，一起。但哎，但是 <laughs>
问问他有没有其他的？
哦，กลับบ้านด้วยกันหรือเปล่าไม่ใช่โอ้ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ก็ไปรับอยู่ไปรับอยู่เฉยๆเออ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่นะครับไม่ใช่
โอเค
มีบ้างอ่ะมีบ้าง
โอเคถิงถิงมีคำถามหนึ่งถ้าเปรียบเสมือนกับทั้งคุณจิมมี่และคุณโอมถ้าเปรียบอาหารหนึ่งชนิดคิดว่าอีกอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นอาหารชนิดไหนเพราะอะไร
ครับ โอ้
如果我我问这个问题，如果将另一方是一个食物，一个菜，你觉得这道菜是什么样的味道？是什么菜？
你是我的天菜。
哎，คุณโอมก่อนเลยค่ะคุณโอมก่อนเลย
ได้อ่าถ้าเป็นพี่จิมมี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่จิมมี่
เป็นพี่จิมมี่โกโก้ครับผมไปดับอีกแล้ว
<laughs>
ก็นะครับถ้าเป็นพี่จิมมี่ถ้าช่วงนี้ก็คงจะเป็นกลิ่นเมล็ดกาแฟ
เมล็ดกาแฟ
ครับผมเพราะว่าช่วงนี้พี่จิมมี่ทำงานบ่อยต้องโดบกาแฟทุกเช้าเลย
อ๋อ
ครับผมจะกิน ไอซ์อเมริกาโน่หวานศูนย์ทุกเช้าครับผมใช่
说我们说，如果道菜菜比不了，但是可能是พี่โอม的话，จิมมี่的话，可能是一一杯浓浓的咖啡，每一晚的每一个每一天都浓浓的咖啡。
นมนมด้วยกาแฟ
ใช่
น้องน้องคาเฟ่
เป็นกาแฟเข้มๆ It's very dark coffee
อื ม
because every time พี่โอม get up to work, right? พี่ Jimmy get up to work, you need to take a drip or take some coffee to get a good energy.
อ่า
Okay.
เพิ่งซื้อเพิ่งเพิ่งซื้อให้เขาเมื่อเช้า
โอ้ย早上刚刚买了一送一杯。
ไมค์ของคุณเอาไมค์ของคุณมาเปลี่ยนกับผมหน่อย
โอเค มาค่ะเราเหลืออีกนิดนึงอีกสัก
ฮัลโหลฮัลโหลอ่า
twenty second อ่าและอีกท่านหนึ่งล่ะคะเปรียบเป็นเหมือนอะไรคะคุณ
โอ้ยถ้าของโอมนี่เอาจริงๆเป็นผมว่ามันน้องโอมนี่ต้องเป็นเป็นพริกอะครับ
คุณโอม พริก
ใช่เป็นพริก
辣椒
แต่ว่ามันมี story
spicy
มันมี story คือคือมันเป็นตอนแรกอะรู้จักลูกชุบใช่ไหมครับ
อ่ะลูกชุบอ่า
ลูกลูกชุบที่เป็นรูปพริกอะ
อ่า
คือตอนแรกเราก็นึกว่าก็เปิดขนมมาแล้วเราเจอลูกชุบที่เป็นรูปรูปพริกอะเราก็คิดว่าเรากินเข้าไปแล้วมันจะหวาน
อ่า ไอ้
แต่จริงๆแล้วมันเป็นพริกจริงๆอะครับอะไรอย่างนั้น
อุ๊ย他以为是是一个泰国的一个小甜品，甜甜的，但是吃进去的话，味道是变辣，不知道这个外甜内辣，呃เป็น the feeling of outside is very sweet but inside is very hot, very hot inside, very spicy. Okay, so it's getting cold today, right? 开始暖和了一点，开开心心动了吧？了解更多了是吗？那我们接下来另一个活动好吗？拍照的时间了哦。好，请最爱的朋友姐姐们起立。